รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมออกัสเมธภูมินทร์พลอยเชียพัฒน์ครับ
และเพลงเพลงเพราะทิพย์โกมุตค่ะ
ในรายการกระเป๋าเดินทางกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำทุกวันเสาร์เวลา 8 โมง
ทางช่องนาว 26 ค่ะ
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่มิวเซียมสยามอาคารพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ เป็นไงบ้างน้องเพลง ออกแบบได้สวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ เป็นอาคารแบบโบราณ สวยงามมาก ๆ เลย
แล้วน้องเพลงเนี่ยอยากทราบไหมว่าอาคารแห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาไงพี่ออกัสเนี่ยมีคำตอบมาหาคำตอบกันในช่วงพลิกแพลกเคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋า
พลิกแพลกเคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋า ช่วงพลิกแพลกเคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋า
น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าอาคารมิวเซียมสยามแห่งนี้ออกแบบโดยมาริโอ ตามันโย เป็นสถาปนิกชาวอิตาลี มีผลงานการออกแบบในประเทศไทยที่สำคัญหลายแห่ง เช่น สะพานมัฆวานรังสรรค์ บ้านพิษณุโลก พระที่นั่งอนันตสมาคม วังปารุสกวัน ท้องพระโรงวังสวนกุหลาบ สถานีรถไฟกรุงเทพ พระตำหนักเมขลารุจี ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ห้องสมุดเนลสันเฮย์ รวมทั้งตึกที่ทำการกระทรวงพาณิชย์ หรือในปัจจุบันก็คือมิวเซียมสยามแห่งนี้นั่นเองครับ
พิพิธภัณฑ์ของเรานะคะจะเป็นการเรียนรู้แบบเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ จากที่พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นรูปพิพิธภัณฑ์ในสมัยเก่าเนี่ยจะเป็นการแบบวางวัตถุสิ่งของนี้ค่ะ เพื่อให้เรียนรู้แต่ของเรานะคะจะเป็นการเน้นมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งของนะคะก็คือการมองด้วยตา ฟังด้วยหูสัมผัสด้วยมือนะคะ เป็นการกระตุ้นต่อมความคิดของผู้ชมเนี่ยค่ะให้รื่นเริงไปกับการเรียนรู้ค่ะ เราจะได้รับความตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขในการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
โอ้โห ตึกนี่อายุเป็นร้อยๆปีเลยนะคะ
ใช่เลยน้องเพลงเนี่ยนี่ขนาดอยู่เป็นร้อยร้อยปีเนี่ยยังแบบว่าสวยงามอยู่เลยใช่ไหมน้องเพลง
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่อย่างนี้เนี่ยมากขึ้นแล้ว ต่อไปเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยน้องเพลงเนี่ยคิดมีแผนจะไปแวะชิมแวะแชะกันที่ไหนกันบ้าง
แวะชิมเนี่ยเพลงคิดว่าเพลงจะไปแวะชิมที่ร้านฟู้ดรูทค่ะ
ไกลหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ไกลค่ะ อยู่ใกล้ๆตรงท่าเตียนนี่เอง
และน้องเพลงเนี่ยอย่าลืมซื้อขนมมาฝากพี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ <laughs> เพลงเห็นว่าพี่ออกัสเนี่ยจะไปเรียนรู้เรื่องมองใหม่ได้ไหมนวัตกรรมเกี่ยวกับผ้าไหมด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราไปลุยกันเลยดีไหม
ไปกันเลยค่ะ
ไปเถอะ
เย้
และสัปดาห์นี้ครับเราจะย้อนเวลาไปหาอดีตและทะลุมิติไปสู่อนาคตครับแต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราไปพบกับครอบครัวแขกรับเชิญของออกัสก่อนดีกว่าครับ
สำหรับครอบครัวแขกรับเชิญประจำสัปดาห์นี้ เป็นครอบครัวศิลปินครับ มีสมาชิกในครอบครัวคือ คุณพ่อนัทคุณแม่พระจันทร์ และน้องข้าวหอมสำหรับวันนี้คุณแม่พระจันทร์ไม่ว่างครับ ติดธุระ หน้าที่นำเที่ยวครั้งนี้จึงตกเป็นของคุณพ่อนัทนั่นเองครับ
ก่อนอื่นครับเรามาแนะนำตัวแขกรับเชิญกันก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อนัทนวลแพงครับ
น้องชื่ออะไรฮะ
ข้าวหอมค่ะ
โอ้ชื่อน้องข้าวหอมชื่อน่ารักจังเลยทำไมถึงชื่อว่าน้องข้าวหอมครับ
เพราะตอนที่แม่จะคลอดหนูแม่กินข้าวแล้วหนูก็ออกมาเลย
ฮะกินข้าวแล้วออกมาเลยเหรอแล้วชื่อจริงอะครับ
เด็กหญิงนิรามิสุขนวลแพงค่ะ
ความหมายของชื่อนี่คืออะไรครับน้องข้าวหอมครับ
แปลว่าอะไรอะ
จริงๆความหมายแปลว่าผู้มีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเอง
อ๋อเป็นความหมายดีมากเลยขนาดนั่งอยู่ยังยิ้มอยู่เลยท่าทางจะมีความสุขมากแล้ววันนี้เนี่ยคุณพ่อจะพาผมกับน้องข้าวหอมเนี่ยมาทำอะไรครับ
อืม จะชวนมาทำของเล่น
ของเล่นของเล่นอะไรครับ
ก็ของเล่นที่ประดิษฐ์ได้ด้วยตัวเองครับ
อ๋อด้วยตัวเองเหรอครับ
ก็เป็นของเล่นแบบออกแนวโบราณโบราณหน่อย สมัยพ่อเป็นเด็กๆจะเล่นของพวกนี้ครับ
อ๋อ ผมได้ข่าวมาว่าที่นี่เนี่ยกำลังมีนิทรรศการมองใหม่ได้ไหม
อ๋อ
งั้นผมขอพาน้องข้าวหอมเนี่ยไปกับผมได้ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นโอเคเลย
ไปเลย ช่วงกระเป๋าเดินทาง
นี่ข้าวหอมตรงนี้เนี่ยก็เป็นทางเข้านิทรรศการมองใหม่ได้ไหมน้องข้าวหอมรู้จักตัวใหม่ไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักตัวใหม่เหรอรูปร่างมันเป็นยังไง
จำไม่ได้
เอาจำไม่ได้แล้วรู้จักตัวใหม่ได้ไง
เจอในการ์ตูน
อ๋อเจอในการ์ตูนเหรอพี่ว่าเข้าไปเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวไหมตัวเป็นแล้วน้องข้าวหอมพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราเข้าไปกันเลยปะ เดี๋ยวพี่เปิดให้
อย่างกับเชือกวานิลา
สวัสดีครับสวัสดีครับต้องลงทะเบียนก่อนไหมครับ
ไม่ต้องค่ะแค่รับสติกเกอร์อย่างเดียวแล้วก็เข้าชมได้เลยค่ะ
อ๋อมาติดเลย
ขออนุญาตนะคะ
ครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับไป
ค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
นี่ไปเลย
โอ้โหเย้
เย็นแล้วเย็นแล้ว นี่น้องข้าวหอมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ที่จะมาให้ความรู้เรื่องผ้าไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อลินครับ
พี่รินครับไอ้ผ้าไหมเนี่ยครับมันมีความเป็นมายังไงอะครับ
อ๋อผ้าไหมนี้มีอยู่กับมนุษย์เรามานานแล้วคือคนสมัยดั้งเดิมเนี่ย
อืม ครับผม
ใส่ไปทำบุญ
อืม
ใส่ไปงานต่างๆที่จำเป็นที่สำคัญอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม ครับแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจัดอะไรกันนะครับตรงนี้
อันนี้เป็นนิทรรศการผ้าไหมครับให้เรียนรู้เกี่ยวกับผ้าไหม
อืม ครับ
เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับไหมครับผม
แล้วตอนนี้เราจะเริ่มจากจุดไหนก่อนดีครับ
จุดนี้ได้เลยครับอันนี้จะเป็นผ้าไหมโบราณจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ
โอเคครับผม ครับ พุทธประวัติเหรอครับอ๋อ
ครับผม เรื่องกัณหาชาลี
อืม
การหาชาลีคือใครคะ
เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าครับผม
อืม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ครับผ้าผืนนี้นะครับ
ผ้าผืนนี้ใช่ไหมครับนี่คือเรื่องราวประวัติของกัณหาชาลีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วพี่ลินก็พาน้องข้าวหอมและน้องออกัสเดินชมนิทรรศการผ้าไหม ดูสิครับ น้องข้าวหอมดูสนใจมากๆเลยนะเนี่ย
จะใส่ได้ไหมเนี่ย
นี่โอ้โหนี่เป็นชุดอะไรครับ
ใหญ่มาก
อันนี้จะเป็นชุดของขุนนางในประเทศจีนนะครับเขาก็ใช้ไหมเหมือนกัน
โอ้ นี่ข้าวหอมเห็นมังกรไหม
เห็นค่ะ
เห็นป่ะเห็นป่ะหลายตัวเลยข้าวหอมเห็นอะไรไหมในเสื้อ
เห็นนก
เห็นนกเห็นอะไรอีกเห็นอะไรอีก
มังก
เห็นมังกรใช่ไหมตัวใหญ่เห็นทะเลด้วยโอ้ยแล้วตรงกลางเป็นอะไรรู้เปล่าอะไร
ร ทะเล อะไรเอ่ย
รู้เปล่า
ปลามั้ง
โอ้
แล้วใครจะใส่ได้ไหมเนี่ย
ซึ่งชุดอันนี้นี่ขุนนางเขาจะใส่กันใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วใส่ยังไงใหญ่มาก
<laughs>
ข้าวหอมรู้ไหมว่าผ้าผืนนี้สีอะไร
ดูก่อน
ไหนส่องเข้าไปดูหน่อย เห็นเปล่าเห็นเปล่าเป็นสีอะไรเป็นสีอะไร
เห็นแล้ว สีน้ำตาลออกทองทอง
สีน้ำตาลออกทองทองอ๋องั้นเดี๋ยวพี่เฉลยให้มาเดี๋ยวพี่เปิดให้
เฉลย
นี่โอ้โหถูกจริงๆด้วย นี่อ๋อนี่เขาบอกว่าผ้านี้เป็นผ้าชิกะน้อม ผ้าคลุมโลงของชาวกุยซึ่งเริ่มท้องเมื่อเตียงไว้เข้าสู่วัยกลางคนใช้คลุมศพตนเองเนี่ยก่อนลงโลงเชื่อว่าผ้าไหมเนี่ยจะให้เลือดเนื้อไปเกิดใหม่ในภพหน้านั่นเองดุจดักแด้สร้างรังใหม่เพื่อเกิดใหม่เป็นผีเสื้อ
อู้ใช้กับผีเสื้อได้ด้วยเหรอคะ
ไม่มันเหมือนแบบเปรียบเทียบว่าดุจดักแด้สร้างใหม่ก็คือเราเนี่ยก็จะไปเกิดในภพภูมิเหมือนผีเสื้อตัวใหม่นั่นเอง เข้าใจไหม
ช่วงหน้าน้องออกัสและน้องข้าวหอมจะเดินลงมาดูนิทรรศการที่ชั้นล่างบ้างครับ มาเรียนรู้กันต่อว่านอกจากไหมจะใช้ในการทำเครื่องนุ่งห่มแล้ว ยังสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง อดใจรอกันสักครู่ครับ